จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยง ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่ายสองจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงบ่ายสองจ้าพี่น้อง วันนี้นำเสนอหนึ่งปลา ตำบักหุ่ง มีแจ่ว ข้าวเหนียว หนึ่งปลาเหนียวอ่อนจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันมื้อนี้ นี่มื้อนี้ยายนาง หนึ่งข้าวเหนียว หนึ่งปลา ปลาเนื้ออ่อน ตำบักหุ่ง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวมาเด้อจ้า จ้า มาถ่ายคลิปก่อน เอาหนึ่งนาที ขอหนึ่งนาที จ้า แค่นี้กันเด้อจ้า แค่นี้กันเด้อจ้า ให้พอหิวข้าวแห้ง ว่าสิได้กินข้าว เจ๊นางถ่ายคลิป <laughs> สวัสดีจ้า